ปะทะศัตรูศัตรูจู่โจม ปะทะศัตรูโจมตี ปะทะ ลุยลุยลุย พวกเราดับไปแล้วย้ำพวกเราดับแล้ว โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย กำจัดไปหนึ่งโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ศัตรูจู่โจมกระสุนคุ้มกันด้วย ปะทะศัตรู หายไปหนึ่ง ว่างระเบิดไปแล้วศัตรูจู่โจม โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย กำจัดไปหนึ่งพวกเราดับไปหนึ่ง หายไปหนึ่ง โหลดกระสุน ปะทะศัตรูหายไปหนึ่งหายไปหนึ่ง หายไปหนึ่งยัดระเบิดแล้วยัดระเบิดแล้ว ได้เลย จัดไปหนึ่ง จัดไปหนึ่ง โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ปะทะศัตรูไปหนึ่ง โหลดกระสุนคุ้มกันด้วยพวกเราถูกโจมตีพวกเราดับไปหนึ่ง
เจอศัตรูปะทะ
โจม สังหารไปหนึ่ง ปะทะศัตรู กำจัดไปหนึ่ง หายไปหนึ่งปะทะศัตรู โหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ปะทะศัตรู โหลดกระสุน วางระเบิดไปแล้ว ปะทะศัตรู ปะทะศัตรู ปะทะศัตรูโหลดกระสุนคุ้มกันด้วย ปะทะพวกเราถูกโจมตี วางระเบิดไปแล้ว โหลดกระสุนปะทะศัตรูจู่โจมสังหารไปหนึ่งระวังระวัง
ปะทะ
เราดับไปแล้ว เราดับแล้ว
ปะทะ
โหลดกระสุน ไปหนึ่ง ไปหนึ่ง
ปะทะ
กำจัดไปหนึ่ง โหลดกระสุน ยัดระเบิดแล้ว
ปะทะศัตรู
พวกเราดับไปหนึ่ง
พวกเราถูกกำจัดแล้ว ปฏิบัติการล้มเหลว